สวัสดีค่ะ พี่เพนพีเลียวันเนอร์ค่ะ มีคนก็อยากรู้ว่าพี่เพนพีเลียวันเนอร์เนี่ยสะสมทองคำแท่งไว้เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า 2 ปีที่ผ่าน 3 ปีที่ผ่านมาเนาะที่พี่เพนเล่นบาคาร่ามาได้ แล้วก็ตัวเองสะสมทองคำแท่งไว้เท่าไหร่นะคะ มาดูทองคำแท่งที่ตัวเองสะสมไว้นะคะณปัจจุบันเนาะเดือนมกรานะคะ วันนี้เป็นวันเด็กเนาะ นะคะ สวัสดีค่ะ พี่เพนพีเลียวันเนอร์ค่ะ อันนี้เป็นทองคำแท่งที่ตัวเองสะสมมาได้ค่ะนะคะ อันนี้เป็นทองคำแท่งน้ำหนัก 5 บาทค่ะ 96.5% และอันนี้เป็นทองคำแท่ง 100% ที่ตัวเองสะสมมาได้ มาจากการเล่นบาคาร่าแหละค่ะนะคะ ใช่ พี่เพนเล่นบาคาร่าสะสมมาได้ค่ะ ก็ได้เท่านี้ค่ะนะคะ ถ้าถามว่าไอ้ทองคำแท่งมันก้อนหนึ่งอะของพี่เพนมันก้อนละกี่บาทแบบเนี้ย น่าจะ2-3 บาทอะค่ะก้อนเนี้ยน้ำหนักอยู่ที่3 บาทค่ะนะคะ อันนี้5 บาทค่ะนะคะ <laughs> เพนไม่รู้ราคาเท่าไหร่ แต่รู้ว่าพ่อฟงกับสามีซื้อของแท้ให้นะคะ เพนไม่บอกว่าพี่เพนซื้อมาในราคาเท่าไหร่ พ่อฟงกับสามีซื้อของแท้ให้ค่ะ ซื้อมา3 ปีแล้วค่ะนะคะสวัสดีค่ะ เพนชอบสะสมเพชรทองพลอยค่ะ ใครจะด่ามาว่าว่าอีนี่มันบ้าเพ้อเจ้อสติไม่ดีพี่เพนไม่สนใจ ตัวพี่เพนมันตัวพี่เพนเอง คุณมันตัวพี่เพนไหมล่ะ คุณไม่ใช่ตัวพี่เพนถึงพี่เพนจะเป็นคนบ้าสติไม่ดีนอนโรงพยาบาลศรีธัญญาพี่เพนก็ชอบสะสมเพชรทองพลอยอะความสุขของพี่เพนอะเพนไม่ชอบเก็บเป็นเงินอะ เป็นเงินน่ะเดี๋ยวก็หมด เดี๋ยวพี่เพนก็โดนหลอก พอพี่เพนเก็บเป็นเงินสดฝากธนาคารเอาไว้อะพี่เพนโดนเพื่อนออนไลน์อะหลอกให้ทำงานออนไลน์หลอกลงทุนอะหลอกเป็นแสนแล้วนะคะ200,000บาทแล้วที่ตัวเองโดนไปอะตัวเองก็ชอบเลยสะสมไอ้เพชรทองพลอยอะใครถามบอกพี่เพนมีเงินเก็บไหมเพนก็ไม่มีเงินเก็บไว้ในกองทุนอะนะคะ เพนเก็บเงินเอาไว้ในกองทุนยังซื้อเพชรทองพลอยมาสะสมเอาไว้ยังดีกว่าตัวเองเก็บเงินสดธนาคารไว้เป็นพันล้านแล้วโดนคนนี้คนนี้หลอกให้ทำงานออนไลน์ลงทุนแล้วตัวเองก็สูญเสียเงินไปแล้วตัวเองก็เจ็บใจเปล่าๆอ่ะเงินทองไม่ได้หามาง่ายๆนะคะหามาด้วยความยากลำบาก ไม่มีใครให้กันง่ายทั้งนั้น นะคะ พีลย่าวันเนอร์ค่ะ เงินทองแต่ละบาทของพี่เพนนะไม่ได้หามาง่ายๆ ได้มาด้วยความยากลำบาก ได้มาด้วยความสามารถค่ะ ความสามารถประสบการณ์ชีวิตแล้วก็ประสบการณ์จากการทำงาน ที่ตัวเองไม่เก็บเป็นเงินสดฝากธนาคารไม่เป็นพันล้านหมื่นล้าน เดี๋ยวตัวเองก็โดนหลอก โดนแก๊งมิจฉาชีพแฮ็กเงินในบัญชี แล้วก็ดูดเงินในบัญชีจนหมด ตัวเองเลือกที่จะกะเสพสะสมเป็นเพชรทองพลอย ใครถามก็บอกว่าของปลอมสั่งมาจาก Lazada ตัวเองจะไม่บอกใครว่ามันเป็นของแท้มันเป็นของมีค่าตัวเองก็บอกว่าซื้อมา20 บาท30 บาท50 บาท ตัวเองจะเป็นคนตอแหลในเรื่องบอกราคาทองแท้เป็นทองปลอมเพราะว่ากลัวหาย เรารักมันถ้าเราเสียชีวิตไปแล้วเราเก็บไว้ให้ลูกเรา นะคะเพนมีลูกใช่ว่าพี่เพนจะไม่รักลูก สมบัติเพชรทองพลอยที่ตัวเองเล่นบาคาร่ากับทำงานดินต้องดาหามาได้ทั้งหมดต้องการเก็บไว้ให้ลูกหลังจากที่ตัวเองเสียชีวิตไปแล้วอาจจะเป็นพันปีอะเพราะพี่เพนเป็นแวมไพร์นะคะเพนรักลูกของพี่เพนลูกทุกคนพี่เพนเลี้ยงแบบคุณหนูไฮโซหมดแต่หัดให้เขาทำงานแบบคนธรรมดาไม่เคยเลี้ยงลูกแบบคนใช้ให้ลำบากเพราะพ่อฟงก็ไม่เคยให้พี่เพนลำบากนะคะ ไม่เคยให้ลุงแดงกับป้ารักให้ทำให้พี่เพนลำบากนะคะเพนไม่เคยลำบากค่ะนะคะ พี่เพนหัดทำงานเป็นก็เพราะลุงแดงกับป้ารักบอกแม่ไม่มีเงินนะคะพี่เพนทำงานหาเงินได้นะคะสวัสดีค่ะ